สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เจ้าของคนใหม่ก็เดินทางมาถึงแล้วครับ เจ้าของคนใหม่สมบัติพ่อตาครับ เดี๋ยวพาไปดู ที่เช้าเลย สวัสดีครับ
อ่า
นี่ครับ
อ้าวสวัสดีครับอ้าว
เอา
กำนันครับกำนันไม่ใช่โอ้
เอ๊ะเป็นอะไรครับเนี่ย เป็นครูบ่ใช่ไหม เป็นครูนี่
ไม่ไม่ค่ะเราก็ทำธุรกิจเหมือนกันอยู่
อ๋อ
อ้าวสวัสดีครับ กำนันครับ
สวัสดีพี่ ผมขายให้พร้อมคนขับเลยเด้อ
อ๋อคนขับเลยเหรอ
ไปให้ผมขับนะ
ครับ
จัดมา
เนาะ
โอ้ยตายตายไปด้วยไหม
อืม
ไปด้วยไหมเนี่ย
โอ้ย
ลูกก็มีอีกแล้ว
ลูกกับเมียยอมให้ไปไหมใช่ไหม
นั่นแหละ
แถมคนขับไปด้วย
โอ้ผมไปคิดถึงผมนะ
พี่กรองอีกลูกหนึ่งเลย
นู่นไม่ดีแล้วตรงนั้นน่ะ
อันนี้กรองใหม่ใช่ไหม
มองใหม่ตรงนี้
ทางนู้นก็หาเหมือนกันคนขับ
บ่
หายากคนขับดีหายาก
คนขับหาไม่ยากหรอก แต่คนขับที่ดูแลรถอ่ะหายาก
ใช่
ครับ โอ้คนนี้ดูแลรถดีนะนี่
ถ้าทำให้คนดี
ภายในนี่สะอาดเลย
ค่ะ
ครับ
ถ้ารถเราอะให้เขาขับแค่มือเดียวมันไม่ค่อยช้ำหรอกแต่ถ้าหลายหลายมือ ถ้าหลายมือช้ำแน่นอน
ไปคนขับก็ตามไปขับแล้ว
หลายคนขับสไตล์ไม่เหมือนกันครับ ไปด้วยไหมเนี่ย
ไปไหมพี่เขาจ้างแพงเนี่ยอยู่นู่นอ่ะ วันละห้าร้อย เอาวะ
ไปห้องนอนที่บ้าน
ชอบตรงไหนแพงๆมันชอบไม่ใช่เหรอ <laughs> เอาวิ่งอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอ
พังโคนพังโคนพังโคน
พังโคนค่ะ
พังโคน
วานอนอากาศ
อ๋อ
โซนโซนนั่นแหละในโซนสกลนั่นแหละ
นี่ไปวิ่งโบที่ว่า ส่งให้ดูบ่
อ่าผมปั๊ม
โอ้สบายเลยนั่นน่ะนะดินแข็งเนี่ยเนาะ
ขึ้นบ่อสบายแล้ว
โอ้สองสามเลย ขึ้นบ่อสบาย
รถเปิดไฟทำไม
ฮะ เปิดประตูไว้เลย เอาเอาหัวลงเลย
ไปอยู่สกล
เอาอะไร
ไปคำไปคูณ
ออกบางยัง สมบัติน่ะ
แต่พี่มีได้บ้างไม่รู้
โอ้เดี๋ยวผมดูก่อน เผื่อมีพรงมีพระของดี
พระเอาไว้ให้เขาไปลูกพี่ พระ
พรบมันไม่ได้
ฮะ
ป้ายพรบนี่
ไหนครับ อันนั้นเดี๋ยวไฟแนนซ์เข้าไปจัดการเองครับ
มันขาดเหรอ
ใช่
ไม่ได้ต่อไง
ไม่ไม่ไม่
อันนี้เขิน
ตัวนี้ถ้าเราเอาไปก็เดี๋ยวไฟแนนซ์เขาไปจัดการเอง
เหรอ
ใช่ เพราะมันต้องโอนต้องโอนเป็นไฟแนนซ์ดิ
ทางทางนี้ไม่ได้ต่อทุกปีหรือยังไง
ทางนี้อ่ะ ไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อมา
ปล่อย
พี่เดียวไปด้วยนะ
ปล่อย
ครับ
กิน ได้แหละ
เออใส่รถเลย มีอะไรไหม
พระนี่เอาลงหมดยังไง
ฮะ
เอกสารอะไรอยู่นี่เอาลงยัง
อีกสารอะไรไม่มีหรอก
มีอยู่ไหมมีอยู่ดิ
อะไร
อันนี้มันซื้อไป บนดิน
มีแต่ของเจ้านั่นแหละ
เอาเราวิ่งผ่านหลายจังหวัดไม่มีปัญหา
ฮะ
ติดนี่เลย นอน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 
อ่ะตอนนี้ก็
โอ้ยังไม่นอนอยู่บ่
ทำสัญญา กันนะครับ
สัญญาฉบับนี้ขายรถ แถมคนขับไปด้วย
อืมเอาอีกแล้ว
แถมคนขับไปด้วยไหม
โอ้ไปไม่ได้ดอกไปไม่ได้หรอก
ไปไหม โอ้
ไปไม่ได้หรอก
ทางโน้นเขาจ้างเท่าไหร่ขับ
เออ
สามร้อยสามสิบ
เฮ้ย
เฮ้ย
สามร้อยสามสิบ
วัน
ถูกกว่าเราอยู่
ทางนู้นจ้างเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
มันแล้วแต่บางบางทีมงานก็สี่ร้อยห้าร้อย
เหรอ
ครับ
ใครเท่าเกไหนที่เงินเยอะหน่อยก็จ้างแพง
จ้างแพง
เท่าเกไหนที่จนๆหน่อยก็จ้าง
ถูกถูก
ตามเงินเนาะ
ไงนี่จ้างแพงแล้วสามร้อยสามสิบ
เนาะ
ของเขาสามร้อยก็มีสองร้อยแปดสิบ
อืม
ใช่ไหม
ก็มี
อืม
มีเอไหมล่ะ
ก็แล้ว
โอ้ยรถใหม่แล้วคันละล้านเก้า
อ๋อไอ้รถห้างใช่ไหม
ของพี่มีของพี่รถห้างรถใหม่
รถห้างอ่ะ อ๋อขอรถห้างทำสัญญา
อ๋อ
แมคโครก็แอร์รถใหม่
อืม
เอาพี่ซื้อรถไปแถมแมคโครป่ะ
ไมโครน้อยบ่
แต่แมคโครเล็กเหรอ
เออ
ได้นะได้
ลูก
ยายเอาให้มันออกมานี่ไหม มันเป็นยังไง
อะไรครับเป็นอะไรลูก โอ้ย ทำสัญญา
ยี่สิบเจ็ด มาห้องยี่สิบห้าอันนี้ห่อนกว่า
แมปได้เปลี่ยนหรือยังไม่ได้เปลี่ยน
ยังครับ ตัวเดียวเอง
ผมเราใส่เสื้อผ้า
อะไรหรอก ไม่หมดเลย
อืม หมดแล้ว กินแล้วไหม
ต่อครับ
สาเหตุมันเกิดจากอะไร
หมายเลขปีรถถัง
เกลือ
เอ็กซ์ ดี
ไม่น่าเกี่ยวกัน ซาเก่าบ้านได้
อันนี้อันนี้ไปใครขับนี่
ผมเลยนะครับ
โอ้
ขับเองครับขับเอง
ขับเองก่อน
ขับเองเลย
คันละเจ็ดแสนนี่เท่าแก่ คันละล้านเก้านี่ลูกน้อง
ฮะ
เออ
ว่าผมว่าจะได้คนขับไปด้วยอยู่ครับ
เอาเลยไปไปลองดูสกลมัน
โอ้
เขาถ่ายอยู่ดิ
สาวเยอะเด้สกุล
เอาอีกแล้วหาเรื่องให้ผมอีกแล้วสาวๆ เดี๋ยวจะด่ารู้งานเข้าอีก
บางปีก็เยอะบางปีก็น้อย
ครับ
งานเป็นธรรมดาเป็นบางช่วง
ไอไองานนี่ถมอะไรปตทนี่
ปตท
โอ้ถมนานแล้วบ่
สองเดือนแล้วมั้ง รถวิ่งอยู่สองคันเนาะ
อ๋อ
ถึงแล้วเหรอ
มีกี่คันนะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณสองเดือน
พี่เหรอ
ครับ
สี่สิบเอ็ด
ก็ มันรถวิ่งอยู่สองคันนะ
ตายเลยสิ
แล้วมีแต่หกล้อด้วย
อืม
รถวิ่งอยู่
สิบล้อเขาไม่ให้วิ่ง
สองคันเองนะ
เออ
ใช่
มัน
ผ่านในบ้านเลย
ผู้จ้างเขาไม่เอา
มันวิ่งข้ามถนนสี่เลน
ผู้จ้างเขายาว
โอ้ใช่
เขาไม่เอาเยอะเขา รำคาญ เจ็ดแปดพันเที่ยวเนาะสบายแล้ววิ่งสองคัน
เมื่อไหร่เสร็จอะ
แล้ว
<laughs> วันวันหนึ่งได้กี่เที่ยวเนี่ย
เสร็จรถพอดีเลยเลยงั้นนะ
สามสามสิบห้าเดียว
วันหนึ่งก็สามสิบห้าขึ้น
สามสิบห้าขึ้น
อ
สามสิบห้า
อืม
ืม
สองคันก็เจ็ดสิบเที่ยว เดือนหนึ่งก็
จบงานนี้ได้รถคันนี้ฟรีเลยด้วยนี่
คิดว่า
เนาะ
คิดว่าอย่างนั้นแหละคิดว่าจะให้จบในในงานเดียวนี่แหละ
โอ้
อืม เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดห้า สี่หกสี่ สองเจ็ดศูนย์เก้า
ถ้าพวกอยากซื้อต่อก็ เอามาเลยเดี๋ยวซื้อต่อครับพวกรถก็ยังไม่ได้เลยวะ
อืม
ได้ขึ้นเขาบ่
ขึ้นครับ
ไอ้ขึ้นเขาภูพานน่ะ
ครับผม
ซองเขาพลลุง
ขึ้นไปแต่สมเด็จพี่แล้ว
ตั้งแต่สมเด็จ
เดี๋ยวไอ้ ฝั่งนู้น ก็ให้ไมโครดัดนิดนึง
พอได้หรอ
อืมมากนิดนึง
ไม่ใช่ปัญหา เรื่องแต่ง
ดัดฝาท้ายเพราะว่าบางครั้งเอาวางด้ามมันไป หนีบมันจะไม่ลงไม่ไม่สนิท
อ๋อครับ
ที่บ้านก็ลงกลึงย่อมๆมีแต่ช่าง
ทำเองหมด
หมดทำเองเลย modify เองเลย
ทำเองหมด
ใช่เป็นช่างแล้ว
มีแมคโครสองคันบ่
ครับสองคันครับ
ค่ะ
อืม
ไปนี่ตัวไปพยัคฆ์ว่าปีไปนี่ตัว
ครับ
มัน
โอ้พ่อไปเนาะเคยไปเนาะถึงนี้
โอ้ยไป ตั้งแต่เป็นหนุ่มก็ไปเที่ยวหนึ่ง ตอนแก่แล้วนี่ก็ไปสองเที่ยวไปพระธาตุพนมนะ
ครับ อืม
มันไกลหลายเนาะลุงเนาะเผือกไปห่อ
กิโลมานี่ กี่ร้อยโล
ถึงสี่ร้อยไหม
ประมาณประมาณนี้นะครับ
สี่ร้อยกว่า
สี่ร้อย
มันเป็นสี่ร้อยกว่า
สี่ร้อย
จ้า
ไปกว่ากรุงเทพนะ
ของของผมมันต่อเขตบึงกาฬครับ
อืม
ไม่อยู่ตัวตัวจังหวัด
ออกจากสกลไปอีกสิบ
กระบะนี่มากี่ชั่วโมง
หกสิบโล
ห้า
แล้วหกล้อ
เท่ากับบุรีรัมย์มานี่
ออกตีสองครึ่ง
มาบ้านกวด
ไม่ต้องพูดถึง
ถึงนี่เก้าโมงเนาะ
เท่ากับบุรีรัมย์มาบ้านกวด
แต่ถ้าเฟืองเก่าแม่งหกล้ออันนี้มันช้านิดนึงจะไปเรื่อย
หกสิบกับหกสิบสองเนี่ย
แต่ว่ามันไหลได้ก็ถ้ารถหนักไหลนะ ทำสัญญากันอยู่ครับ
จากนี้ไปสตึกก็ ร้อยสิบโล
เอาพี่ ผู้ซื้อ
นี่เดี๋ยวต้องค่ามีค่าเซ็นด้วยเราไม่ได้ต้องมีค่าปากกาด้วย <laughs> พยาน <laughs> เซ็นหลายรอบไม่ได้เลย
ตีเนาะ
พี่โอ
นั่น
พยานให้หน่อย
นั่นอีกแล้วไม่ได้ต้องมีค่าปากกา
ค่าปากกาหนึ่งลังบ่ได้ยังไง
เมื่อคืนว่าจะเต็มที่หน่อยพี่เขามาเอารถเลยเอ้าเมื่อคืน
อะไรจะเต็มที่
โอ้เมื่อคืนนี่ นานๆได้เจอทีมงานสักทีเนาะเป็นเดือนเราไปยกอ้อยอยู่
เขาให้ตันเป็นตันบ่
ครับ
เป็นตัน
เท่าไหร่
ตันยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้า
พี่มาเซ็นหน่อย
ยี่สิบเก้าก็ถือว่าได้ดีอยู่นะแถวบ้านยี่สิบห้า
เอามาเซ็นหน่อย
นี่ครับค่าเซ็นสัญญา
ค่าเซ็นเลี้ยงข้าวแล้วเมื่อเช้าจานหนึ่ง้
โอ ไหน
ตัวนี้
ฝั่งเดียวป่ะ
อืม
ฝั่งเดียว
นี่เนาะ
ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งเดียวให้
นะมา
แฟนเกมาเซ็น เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับ
ไปถึงอยู่สงสัยจะถอดกันชนก่อน
ถ่ายรูปก่อน เป็นที่ระลึก
โอเคกันเลย
ฮะ
พูดอย่างหนักเลย แต่นี่ ระวังเรื่องผม จริงเขาอะไรนะ
มา เอากล้องมาด้วยหน่อย กล้องเจ้าอะไร
ต้องใคร
เดี๋ยวค่อยส่งให้ผม
มัน มันชัดไป
ครับ
มันย้อนเสียงมัน
ไม่ย้อนหรอก นี่แหละพอดีนี่แสงมานี่เห็นชัดเลย
ย้อนเสียง
เอา
โอ้ตั้งพันหนึ่ง
ให้ค่าน้ำมันครับ
หนึ่งสอง รูปนึงย้อนแสงกันพี่
มันย้อนได้ยังไงแสงมันอยู่นี่
หนึ่งสองสาม
ได้ยัง
ได้แล้วสองภาพ
เป็นยังไงดอ โอ้ย
ใช่ขึ้น
แอร์มันเปิดได้เบอร์สองด้วยเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์หนึ่งเปิดไม่ได้
ทำไมเปิดไม่ได้
มัน
มันเป็นมาตั้งแต่เอารถมาแล้ว
เอารถมาแล้ว
มันเหมือนกันกับ
มันไม่แต่ว่ามันติดนะ
มันไม่ติด
มันไม่ติดแต่เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ติด
มันเป็นเหมือนกันเหรอไอ้ยี่ห้อนี้รถที่
มันต้องข้ามเกียร์สองเลย
เออใช่คันนั้นก็เหมือนกัน
ใช่ไหม
อืม
ไปครับเดินทางคำคูณคำคูณ
เด้อไปขนเงินขนทอง กัน
เนี่ยนี่เนี่ยฮีโน่ แว็ก นี่เอาแถมไปเลย ของท่าน จัดไป
ตัวใดครับนี่
ครับ
ผมนะครับ
บอ
ไปแล้ว
มันจะถูกโฉลกกับเราอยู่นะเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกัน
ฮะ นี่
นี่ตัวที่ขายไปนี่
อ๋อ
มันจะเป็น
อ๋อนี่รถแมคโครเจ้าของมีสองคัน
เออสองคัน
ค่ะ
อืม
เห็น
หัวตัวเดียวกัน
หัวตัวเดียวกันนี่แหละ เกียร์หนึ่งเปิดไม่ได้เหมือนกัน
สิบโมงสี่สิบเก้า
อยู่นู่นไม่มีอย่างงี้วะ
ฮะ
อยู่นู่นอ่ะ
ไม่มี
ไม่แต่งอย่างงี้วะ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
เหรอ
ไม่แต่ง
โอ้นี่ท่อดังๆนะดูได้ไม่กลัวหรอกเลย
มันน่าจะ
เหยียบเบาๆเด้อในหมู่บ้านอ่ะ
เบาๆเด้อ
มันดังมากใช่ไหม
ถ้าถ้าเหยียบดังมันก็ดังเลยแหละ มันอยู่ที่เราดิ
แล้ว
ก็พันสามก็ดังแล้ว
ปั๊มปั๊มน้ำมันอยู่ไหนครับ
ฮะ
แถวนี้ ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มนี่เลยออกไปสี่แยกนี่ก็อยู่ขวามือน้ำมันเหลือเยอะไหมพี่
น้ำมันเยอะไหม
ยังบ่ถึง
ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อย
ก็ขี่ไปขี่กลับเนาะเมื่อวานไปเป็นร้อยโลไปกลับวิ่งดินดีก็เป็นร้อยโล
เออ เนี่ยออกไปเนี่ยสี่แยกไฟแดงก็เลี้ยวขวาปุ๊บเป็นปั๊มพีทีอ่ะ
อยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือ
อืม
ครับครับ
นั่นแหละ
โอเคโอเค
เมื่อไปถึงบุคคลชายอยู่เอสโซก็มี
นี่ถึง
เอสโซตัวนู้นอ่ะ
นู่นเนี่ยถึงบุรีรัมย์อยู่แล้วน้ำมันอ่ะ
พีที
เอาพีทีนะ
อัดให้เต็มถังเลย
มีทางกลับบ้าน
กว่าจะถึงบ้านก็
จะได้ไม่ต้องแวะ
น่าจะทุ่ม
ที่เราหัวเกียร์เดิมอยู่ไหน
กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะมืด
ฮะ
หัวเกียร์เดิมมัน
ไม่ไม่รู้แล้วไม่ใช่อยู่ในนั้นปะ
หาไม่เจอเลย
ใช่
อ๋อเกียร์เดิมใช่อยู่นั่นแหละ
เต็มถังนี่กี่พัน
นี่แหละ
สองพัน
สองพัน ร้อยลิตร อืม ไม่หมดหรอก พันหานั่นแหละไปถึงอ่ะ
แน่นบ่
อืมไปถึงบ้านอ่ะ
สี่ร้อยกว่าโลนี่นะ
ครับ
นั่นนะ
ถึงเลยแหละ มันวิ่งมันวิ่งผ่านอำเภออำเภอเมืองไปอีกป่ะ เลยเมืองไปอีกนี่
ไปนี่ไปประคนชัยเนาะ
ครับ
อำเภอเมือง ตึกตึกพยัคฆ์
อ่า
วาปี
วาปี
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด กมลาไสย กาฬสินธุ์
มันเลยอำเภอเมืองสกลไปป่ะ
เลยไปอีก
เลยไป
เลยไปอีกนะ
เลยไปอีกหกสิบหกสิบสองหกสิบสี่เนี่ยประมาณนี้
เลยไปอีกหก
อ๋อ
มันจะไปทางเซกาไปทางบึงหงหลง
อ๋อ
เขตบึงกาฬต่อเขตบึงกาฬนี่แหละ
ไปทางโน้น เขตบึงกาฬ
เพราะว่ามัน
ตอนนี้ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวจะหาเลิกดีรับ
พี่เทน้ำมันใส่บ้าง
ติดเครื่องก่อนไหม
ติดเครื่องก่อนเลย
ไปติน
อืมฮะ
ไปเทมันใส่บ้างเลย
ไหน เครื่องนะ
เออแล้วก็สนิมขึ้น
เท่อยู่ด้วยล่ะ
ยังไม่ได้ไอ้นั่นเขาเดี๋ยวจะหาไอ้ข้าง
วิ่งอ่ะ
ใส่ค่ะ
เนี่ยระแนงข้างเนี่ย
ใส่
ต้องใส่
บาง ถ้าถ้าเป็นกระบะไปจากทางนี้เนี่ยต้องใส่แต่ว่าทางนู้นมัน
ทางโน้นกระบะมันใหญ่ป่ะ
มันสูงมันสูงอยู่
อ๋อ
มันประมาณราวแรกเนี่ย
ครับ
ที่เป็นแหละ
อืม แอร์เย็นไหมลูกพี่
เย็น
เย็นเจี๊ยบเลยป่ะ วันนั้นผมล้างไก่ทองอ่ะ โอ้ยแผงว่าน้ำไหมฝุ่นตันเลย อันนี้ก็ล้างออกอย่างสะอาดเลยเนี่ย แผงแอร์ แอร์เย็นเจี๊ยบ ได้สติกเกอร์ไปกี่ใบ ฮะ
ห้าใบ ถ้ามันเกะกะก็ออกเด้อเนี่ยบุรีน่ะ
ห้าใบ
นะครับ ถ้ามันเกะกะก็ออก ครับครับ
ถ้ามันมองยากก็เอาออกเลยเด้อ
ได้
เพราะว่าเราสูงไงมันจะมองยากหน่อย
รองเท้าอะถอดออกหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวตกหายเนี่ย
เราเอาออก เอาออกแค่ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มองกระจก
ครับครับ
ปั๊บปลาเนี่ย
โอ้ เวกขัดอะไรเนี่ย
โอ้แว็กแว็ก
แกแกบอกว่าเอากลับด้วยเลยอยู่
ขัดอะไร
ค่ะรถ
ขัดสีบอก
นี่นะ ไปเดินทางทำคูณปลอดภัย ไปถึงลุยงานเลยครับ
ค่ะ
ไม่ต้องเรื่องมาก นี่แหละรถทำงาน
ไปถึงเอานั่นลงหมดเด้อน่ะไอ้ข้างหลังอ่ะอยู่ในกระบะนะ ระแนงข้างหลัง
โอ้ไม่เอาขึ้นปิกอัพ
เดี๋ยวไปถึงใส่ดินปุ๊บ
เออส่วนมากจะลืมดิ
รีบ
นี่ครับ
นี่ผมมาผมผม
ไป
ผมมันซ่อมเสร็จแล้ว
อันนี้
เป็นเขยอยู่สกล
ผมบอกแก
สิบเท่าไหร่นะ ตัวอะไร
สิบสี่หนึ่งครับ
สิบสี่หนึ่ง
สิบสี่หนึ่ง เนิร์ดสบายเลย
อันนี้อันเดิมมันมาคือศูนย์มันซ่อมเสร็จแล้ว
วิ่งสบาย โอ้ดาวเด่นเลยเด้นี่ไปอยู่นู่นดาวเด่นเลยเด้นี่
มีมีคันเดียวครับ
ฮะ
อยู่อำเภออากาศมีคันเดียวครับ
นี่นะ
นี่นะครับ
<laughs> แต่บอกว่าขับในหมู่บ้านต้องระวังนะ ถ้าเราเหยียบถึงรอบมันอ่ะมันจะแตกเลยแป๊ดเลย
สาม สามจะดัง
เสียงมันจะดัง
สี่พันห้า
เราต้อง เดี๋ยวขับเองก็รู้แหละรอบมันอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่
อยู่ได้กินแล้วอย่าไป
เพราะท่อมันวนมาไง ได้เวลาไป
เก้า สี่เก้าครับ
สี่สิบเก้า พี่ไปไปลำลารถหน่อยบ่
โอ้เอาหรอก
ไป
เราก็ลำลาแต่เมื่อคืนแล้ว
เร็ว ไปลำลารถหน่อย
ลำลาแต่เมื่อคืน
ไป
ลำลาแต่เมื่อ
โอ
อย่าร้องไห้ดิอย่าร้องไห้ดิ
้ สั่งเสียกันหรือยังนี่ ฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผมดูตลอดผมก็เลย โทรหาพี่ครับ
อันนี้นะ
หารถมัน
โอ
ผมก็เลยไม่อยาก
ไม่ได้หา
้
ไปดูคันอื่นเลยครับ
ง่ายๆรถมันมีเยอะแต่
ครับ
ไปดูแล้วมันไม่ work
<laughs>
ส่วนมากไม่ค่อยเจอหรอกไอ้ไอ้ข้างในแบบนี้น่ะ
ครับ
ยาก
โอ้รถนี้คนขับเขาดูแลดี สะอาด สะอาดมาก ถ้าคนนี้ขับเนี่ยสะอาดจริงๆครับ
บางคัน
ที่ยังไม่บอกบอกให้หมดนะ
บอกให้หมดเลย
โมโมด้วย
นั่งตากเอก่อนนะ เหลือเวลาตั้งสิบแปดนาที อึ๊บ
นี่ก็เร่งรอบ เร่งเร็ว ถ้าจะต่อลมมีแทปเปอร์อยู่ ไหน
คำคูณคำคูณ
ถ้าเราซื้อสายมาปุ๊บรัดเครื่องเป่า
เอ้า รถนี้มีไอ้นั่นด้วยป่ะ
อะไร
ไอตัวดับเพลิงอะ
นี่
ทางดับเพลิงก็มี
นี่ไงครับ แต่ไม่มีหรอกดับเพลิง
โอ
ตั้งร้อบไม่ได้ทั้งเป่า แต่จะได้ไหม
เอเย็นเจ็บเลย
แต่ดัง
เอเย็นเอเย็น เอาออกมาแล้วครับอุปกรณ์จานโอ ตอนนี้รอฤกษ์ยามงามดีครับเหลืออีกสิบแปดนาที ลูกค้าก็จะเอารถกลับบ้านแล้วไปอยู่นู่นก็ค้ำคูณค้ำคูณเด้อ สมบัติพ่อตา เอ๊ะไหน มีพระหลวงปู่ผาดอยู่นี่ดิ ดูก่อน นี่
พี่ค่ะ
หลวงปู่ผาด
หลวงปู่ผาด
ครับ
อ๋อ
รู้จักไหม
ไม่รู้
หลวงปู่ผาดวัดบ้านกวดไหม
วัดบ้านกรวด
ครับ ผมให้ไปชุดหนึ่งชุดนั่นแหละเพราะว่าผมมีอยู่สองไงนี่ เพราะว่าไปทำเอาอิฐหินปูนทรายไปถวายวัดทางวัด
โอ้เหมือนกันเหมือนกันผมก็ทำผมทำศาลา
ให้มา ครับ อันนี้อยู่นี่
ใกล้จะเสร็จแล้วศาลา
อันนี้ให้ไปชุดหนึ่งเด้อ
ครับผมครับ
เอาไว้ในรถนี่แหละ ให้หลวงปู่ผาดไปชุดหนึ่งครับ เอาติดรถไปครับนี่ อันนี้ก็เราไปทำบุญที่วัดทางวัดให้มาครับ เนี่ยดูแลลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อหลวงปู่
แหละคนเงินคนทองจ้า
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่แพงรถ พรมน้ำให้ก่อน มัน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 ไปอยู่พูนคำคูณคำคูณ นี่แหละรถสมบัติพ่อตา <laughs>
ครับครับถูกบ้างไหมล่ะเจ็ดสามหนึ่งอ่ะ
โอ้ยผมไม่ค่อยซื้อหรอกหวยนะ ซื้อบ่เคยถูกก็เลยบ่ซื้อเลย
ไปอยู่ทางเมืองสกล
จะได้เวลาแล้ว
ลา ค่ะ
มัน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 คำคูณเด้อไปอยู่พุ่น นี่ เอา ใบมะยมครับ
เออ เดี๋ยวลองทำเถอะ
อยู่พุ่นบ่มีใส่บางฝุ่นจังซี่เลยเนาะ
ตรงนี้ครับ
แม่นบ่ อันนี้เอาไปถอดออกบ่
ได้ถอด
ฮะ ถอดไหม
ไม่
ไม่ถอด <laughs>
มันมันไม่ได้เป็นที่แบบที่มันหล่มมันอะไรนะ
ครับ
เราวิ่งก็วิ่งคอนกรีตเลย
เจ้าของหดบ่
ถอดบ่เจ้าของอ่ะ
อันว่าราคาอันลงดาวโนเสียนเอาหามือหลับอยู่บ้านอยู่
อืม
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปเด้อ
ครับผม
เดินทางปลอดภัย
เลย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  ไปแล้วครับ สมบัติพ่อตาของเรา คันแรงประจำทีมงานครับ ไปเป็นเขยสกลนคร เกียร์สองเลย ไปเดินทางปลอดภัย โอ้ เขาโดนเกียร์อะไรวะ ครับเดินทางปลอดภัยครับ ใครเจออยู่สกลนครก็ถ่ายรูป ส่งมาให้ดูหน่อยนะครับ อยู่ทางสกลนครนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวพาอาจารย์โอไปดูเจ้าวาเลนไทน์กับเจ้าซูเปอร์เกรดก่อน เอาไปทำเอครับ เอาเจ้าวาเลนไทน์ไปทำเอแล้วก็ติดฟิล์มครับเดี๋ยวจะพาไปชมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม